เขมรทนดราม่าบ่ไหวสุดท้ายฮุนเซนยอมให้ชาวเขมรเข้าชมงานซีเกมฟรีหลังมีประเด็นดราม่าราคาบัตรซีเกมมีราคาแพงเกินไปจนชาวเขมรแห่โวยวายเพราะบ่มีเงินซื้อ ซึ่งหลังจากที่มีกระแสดราม่าที่แฟนกีฬาชาวเขมรจำนวนหลวงหลายออกอาการบ่พอใจที่เขมรเจ้าภาพงานมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ได้ประกาศจำหน่ายบัตรเข้าชมพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเลี้ยวหรือประมาณ แปดร้อยห้าสิบหก บาทสำหรับโซน A B C G และ สองแสนเลี้ยวหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม บาทสำหรับโซน D และหลังจากนั้นก็ได้เกิดกระแสดราม่าจากชาวเขมรจำนวนมหาศาลที่ต่างกับบ่เห็นดีต่อกับราคาดังกล่าวที่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับรายได้ของชาวเขมรด้วยเหตุนี้เองมาล่าสุดทางเพจแคมโบเดีย สองพันยี่สิบสาม เพจอย่างเป็นทางการของการแข่งขันซีเกมได้ออกมาประกาศว่าสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูเชียได้ประกาศให้แฟนกีฬาชาวเขมรสามารถเข้าชมงานพิธีเปิดซีเกมครั้งนี้ได้แบบฟรีๆบ่ต้องเสียเงินส่วนผู้ที่ซื้อบัตรเข้าชมไปแล้วแม้จะมีการประกาศอีกครั้ง ซึ่งสำหรับการแข่งขันซีเกมครั้งที่ผ่านๆมาปกติแล้วเจ้าภาพจะมีการจำหน่ายบัตรเข้าชมพิธีเปิดปิดซีเกมเป็นเรื่องปกติอย่างล่าสุดซีเกมที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมในราคาที่ถูกที่สุดโดยอยู่ที่ สามแสน ดองหรือประมาณ สี่ร้อยสามสิบ บาทและบัตรแพงสุดอยู่ที่ เก้าแสน ดองหรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทซึ่งหลังจากมีการประกาศจากเพจซีเกมเขมรดังกล่าวก็ได้มีชาวเขมรจำนวนหลายได้ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นซึ่งก็มีบางคนเห็นดีและบ่เห็นดีเพราะว่าการตัดสินใจเปิดฟรีบ่เสียเงินในครั้งนี้อาจเฮ็ดให้งานซีเกมบ่มีระเบียบการจัดการในงานซีเกมมีความยุ่งยากซึ่งคอมเมนต์ทำอิฐเพิ่นได้กล่าวว่า ถ้าเป็นฝรั่งเฮ็ดเขาเฮ็ดได้แต่ประเทศเขมรของพวกเฮาเป็นเพียงประเทศจนๆพอได้จัดงานใหญ่กับให้เขาฟรีเฮ็ดแบบนี้มันสิบ่มีรายได้เข้าประเทศและเขมรจะขาดทุนอย่างย่อยยับ ข้อยคิดว่าควรจะขายในราคาที่ย่อมเยาดีกว่าเพราะถ้าให้เขาฟรีงานซีเกมมันสิเละเทะบ่เป็นระเบียบแน่นอนเตรียมโตขายขี้หน้า คิดลองเบิงถ้าหากมีจำนวนคนหลายกว่า หกหมื่น คนแห่ทะลุเข้าไปชมงานซีเกมมันน่ากังวลหลายเพราะในสนามใหญ่อาจจะบ่เพียงพอ เพราะบ่อนนั่งมีจำกัดแต่การเข้าชมพัดให้เข้าฟรีได้แต่หวังว่าทางทีมงานจะจัดการให้เป็นระเบียบควรให้มีการลงทะเบียนก่อนเข้างานเพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในงาน มาเบิ่งกันว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยเขาสิมาเว้าขีดพื้นเฮาหยังอีก แบบนี้มันก็ดีแท้ขอบใจท่านสมเด็จฮุนเซนเป็นแบบนี้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยก็จะบ่มีข้ออ้างมาวิจารณ์ประเทศพวกเฮาอีกต่อไป ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวเขมรซึ่งเห็นได้ว่าบางคนก็เห็นดีและบางคนก็บ่เห็นดีต่อกับการเปิดให้ชาวเขมรเข้าชมฟรีเพราะอาจจะเกิดการไหลทะลักของชาวเขมรเข้าไปในงานและอาจเฮ็ดให้เกิดการจลาจลการแออัดความบ่เป็นระเบียบภายในงานเพราะอย่างที่รู้กันดีว่ามาตรฐานระดับเขมรแม่นบ่มีความเป็นสากล จังใดก็ตามก็อย่าลืมกดติดตามส่องข่าวพันลาวและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ พร้อมทั้งติดตามข่าวสารจากสปป.ลาวอย่างว่องไวทันใจนำพวกเฮา